สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะฮะที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับ นี่ครับ เป็นบอลยูฟ่า ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ บิ๊กจอร์สให้ เอ เอส โรม่าไปนะครับ สูงแรกหนึ่งเม็ดนะครับ จบ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งแรกนะฮะ ครึ่งหลังก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับ รู้สึกเม็ดแรกนี่นาทีที่ สามสิบสอง นะฮะ ต้องขอดีใจกับเพื่อนที่กด ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ย้ำไปนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เป็นบอลสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับ นี่ครับ คู่ระหว่าง เอฟ ซี ซับฮอเซนนะครับ พบกับ ลูเซินนะครับ คู่นี้เตะกันเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นะฮะ นี่ครับ เรามาดูสถิติของสองทีมนี้กันนะครับ นี่ครับ นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะฮะ ลูเซินชนะ สี่หนึ่ง นะฮะ นี่ครับ เรามาดูเจ้าบ้านวันนี้นะครับ เอฟ ซี ซัมเมอร์เซนนะครับ สิบ นัดหลังสุดของเขานั้นชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมครับ มีสูงแรกทั้งหมด แปด เกมนะครับ มี สอง เกมที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ เป็นบอลสกอร์สูงเลยครับ สังเกตดู แล้วเรามาดูทีมเยือนนะฮะ นี่ครับ ลูเซินนะครับ สิบ นัดหลังสุดของเขานั้นนะครับ ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้เกมเดียวนะฮะ แล้วก็มีสูงแรกทั้งหมด เก้า เกมครับ มีเกมเดียวที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ คู่นี้เจอกันนะครับ บิ๊กจอร์จคิดว่า น่าจะเป็นสกอร์สูงนะฮะ บิ๊กจอร์จเลือกเลือกกดนะครับ สูงแรกนะครับ ในราคา หนึ่ง เม็ด แต่นะครับ คู่นี้รู้สึกว่าสูงแรก หนึ่ง เม็ดนี่น้ำจะแข็งไปนะครับ รอบอลเตะก่อนนะครับ แล้วค่อยกดนะครับ สูงแรก หนึ่ง เม็ดนะฮะ บิ๊กจอร์จคิดว่า ครึ่งแรก หนึ่ง เม็ดมีแน่ครับ เม็ดสองเดี๋ยวลุ้นอีกทีนะฮะ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำกลุ่มนะครับ กลุ่มกดบอลสดกลุ่มนี้ฮะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นมังมีนเหมยลี่เจดาวพี่เป็ดนะครับ โยนทีเด็ดทุกวันนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม วี พี กลุ่มนี้ของ Big George นะฮะ แอดไลน์มาครับ ไลน์ Big George ก็นี่ครับ J O S S underscore แปดสิบแปด นะฮะ ไลน์ส่วนตัว Big George แอดไลน์มาครับ เข้ากลุ่มฟรีนะฮะ และสำหรับวันนี้ Big George ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ช่องนี้ของ Big George ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ